โห สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยมีโอกาสเริ่มต้นดีๆ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต โชคดีโชคลาภความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนสัปดาห์นี้ โอ้โหต้องบอกเลย ดูสิงานเฉลิมฉลองความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสัก2ใบแล้วกันนะคะโอ้โห คาดหวังอะไรฝันอะไรมีเป้าหมายอะไรในชีวิตต้องบอกเลยสัปดาห์นี้มีโอกาสได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน สิ่งที่เป็นเป้าหมายในชีวิตของคุณดูเหมือนสัปดาห์นี้จะได้นะเอ้ย ขยันนี่เราอะดูเหมือนกับว่าอะไรที่คุณขยันอะไรที่คุณมุ่งหวังอะไรที่คุณตั้งใจเป้าหมายอะไรที่คุณวาดไว้สัปดาห์นี้อาจจะได้อย่างไวแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน การงานการเงินความรักธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่คุณวางเป้าหมายไว้ที่คุณตั้งจิตอธิษฐานไว้อย่างสม่ำเสมออาจจะได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันในสัปดาห์นี้ มีโอกาสเริ่มต้นได้ดีมีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองรางวีรางวัล มีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จในสัปดาห์นี้ด้วย